ข้อ ส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย ที่ช่วยให้กระดูกมีความยืดหยุ่น และเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างอิสระ แต่เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น น้ำหนักตัวที่มากเกินไป หรือการใช้งานข้ออย่างหนักผิดวิธี ส่งผลให้กระดูกอ่อนที่ข้อเริ่มสึกหรอ บางลง จนสร้างความเจ็บปวด ข้อยึดติด แข็งเกร็ง เคลื่อนไหวลำบาก การเสริมร่างกายด้วยคอลลาเจน จึงเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยฟื้นฟู เสริมสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งคอลลาเจนที่ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมกระดูกอ่อนนั้นทำได้สองกลไก กลไกแรก คือช่วยกระตุ้นให้เซลล์ สร้างและซ่อมแซมกระดูกอ่อนได้รวดเร็วมากขึ้น คอลลาเจนที่มีกลไกทำงานด้านนี้คือ Undenatured Collagen Type ทู หรือ ยู ซี ทู ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่คงโครงสร้างสมบูรณ์ ไม่ผ่านกระบวนการตัดขนาดโมเลกุล รายงานการวิจัยที่คราวลี่ดีซีและคณะ ได้ทำการศึกษาประสิทธิภาพและความปลอดภัยของ ยู ซี ทู ในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม โดยให้รับประทาน ยู ซี ทู เปรียบเทียบกับกลูโคซามีน และคอนดรอยติน ผลการวิจัยพบว่า ผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมที่รับประทาน ยู ซี ทู ในระยะเวลา เก้าสิบ วัน จะมีอาการของข้อเข่าเสื่อมลดลง มากกว่าผู้ที่รับประทานกลูโคซามีน ร่วมกับคอนดรอยติน ทั้งระดับความฝืดของข้อ และระดับความเจ็บปวดของข้อ ในขณะที่ทำกิจกรรมประจำวัน กลไกที่สองคือ คอลลาเจนถูกใช้เป็นวัตถุดิบ ให้ร่างกายนำไปสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งคอลลาเจนที่ทำหน้าที่นี้คือ Denature Collagen Type ทู คือคอลลาเจนที่ผ่านกระบวนการลดขนาดโมเลกุลให้เล็กลง เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ ซึ่งมักจะเรียกว่า Hydrolyzed Collagen Type ทู จากหลากหลายงานวิจัยทางคลินิก พบว่าการรับประทานคอลลาเจน Type ทู ช่วยลดปัญหาข้อเสื่อมได้ โดยเซลล์ที่ได้รับคอลลาเจน Type ทู จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ได้ดีกว่าเซลล์ที่ไม่ได้รับคอลลาเจนถึง สองจุดห้า เท่า ในผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุน และช่วยลดการใช้ยาแก้ปวดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกลไกการทำงานที่ต่างกันของคอลลาเจนทั้งสองชนิดนี้ จึงสามารถรับประทานควบคู่กัน เพื่อฟื้นฟูซ่อมแซมกระดูกอ่อนให้แข็งแรงเร็ว ให้ข้อเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้อย่างเป็นปกติ มีความสุขมากขึ้น ดูแลสุขภาพดีอย่างปลอดภัย ด้วย NUTRAKAL